ยนะครับ 20:39 น.องศา18ครับ จะแจ้งกับเพื่อนๆที่จะร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันครับ545 เมกะเฮิรตซ์นะครับ สถานีต่อไปเชิญครับ
Echo 29 Mike Uniform Echo 29 Mike Charlie Uniform ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชครับ
Hotel Sierra 7 Whiskey Mike Uniform Hotel Sierra 7 Whiskey Mike Uniform บ้านบึงอ่าวน้อยประจวบ
ครับขออนุญาตทันทีที่บ้านบึงนะครับบ้านบึงอ่าวน้อยนะครับอำเภอเมืองประจวบครับ Hotel Sierra 7 Whiskey Mike Uniform ครับหน้าขอสักครู่ครับ เรียนกันครับเรียนครับแหมลิ้นพันกันนะครับเรียนครับจากทุ่งใหญ่นะครับ Echo 29 Mike X-ray Uniform ครับเรียนครับ
ผมด้วยความขอบพระคุณสวัสดีครับ ใน control และเพื่อนสมาชิก145ทุกท่านทุกสถานีครับกับผม Echo 29 Mike X-ray Uniform ร่วม report สัญญาณประจำวัน รับได้เกียร์เคระดับครับเสียงดังฟังชัดไม่กระตุกไม่กระนาย อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช QTS ภารกิจ ใน control รอบนี้นะครับ QU 73
ครับด้วยความขอบพระคุณครับสวัสดีครับ Echo 29 Mike X-ray Uniform นะครับทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชครับมาด้วยสถานะลิงก์ครับ 1455750 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ที่ให้เกียรติร่วมทดสอบสัญญาณนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับกับ conference 145 เมกะเฮิรตซ์สถานีคาริงเน็ตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ สัญญาณเสียงและฟังกันได้ครับ QRK5 ครับเสียงดังฟังชัดไม่มีกระตุกไม่มีขาดหายครับด้วยความขอบพระคุณครับภารกิจที่เหลือไปด้วยความราบรื่นครับ73มาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ Hotel Sierra 7 Whiskey Mike Uniform ครับบ้านบึงครับตำบลอ่าวน้อยครับเป็นเช่นครับ
สวัสดีครับ Hotel Echo 29 Whiskey Echo Hotel Sierra 7 Whiskey Mike Uniform บ้านบึงอ่าวน้อยร่วมทดสอบสัญญาณครับ เราได้ QK5 ครับ QU 73
ครับด้วยความขอบพระคุณครับสวัสดีครับ Hotel Sierra 7 Whiskey Mike Uniform ครับบ้านบึงตำบลอ่าวน้อยนะครับ อำเภอเมืองประจวบนะครับที่ให้เกียรติร่วมทดสอบสัญญาณและก็เตรียมความพร้อมกับ conference 145 เมกะเฮิรตซ์ครับสถานีคาริงเน็ตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ สัญญาณเสียงจากบ้านบึงนะครับถึงอำเภอเมืองประจวบครับน่าจะห่างกันประมาณ10กว่ากิโลนะครับสัญญาณเสียงรับฟังกันได้ครับ QRK ระดับ5ครับ เสียงดังฟังชัดมี background เป็นเสียงซ่าๆเข้ามานิดหนึ่งนะครับ สัญญาณไม่กระตุกไม่ขาดหายครับ ไม่มีเสียงสะอื้นนะครับ ด้วยความขอบพระคุณครับภารกิจที่เหลือเป็นไปด้วยความราบรื่นครับ73